ข้อที่ ยี่สิบ นะคะ บอกว่าสารละลาย เอ็ม โอ เอช เป็นเบสอ่อน เมื่อเติม เอ็ม เอ็กซ์ ลงไป จะทำให้ pH ของสารละลายลดลง ด้วยเหตุผลข้อใด ข้อ หนึ่ง เกิดปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสทำให้ โอ เอช ลบเพิ่มขึ้น หรือว่าทำให้ไฮดรอกไซด์เพิ่มขึ้น ข้อที่ สอง เกิดปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสทำให้ไฮดรอกไซด์ลดลง ข้อที่ สาม ไอออนของ M ในสารละลายลดลง ข้อที่ สี่ เอ็ม โอ เอช แตกตัวได้มากขึ้น คราวนี้จากโจทย์ข้อนี้เขาบอกว่า เอ็ม โอ เอช เป็นเบสอ่อนใช่ไหม เพราะฉะนั้น ปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราเอา เอ็ม โอ เอช ลงไปในน้ำปุ๊บ มันจะได้เป็น เป็น liquid ใช่ไหมคะ มันจะเป็น M บวก บวกกับ โอ เอช ลบ ถูกปะ ซึ่งไอ้เจ้า โอ เอช ลบอะก็คือมันเป็น มันทำอะไรไม่ได้ละ ไอ้ตัว M บวกเนี่ยแหละที่มันไปมีน้ำ มันก็จะได้เป็น เอ็ม โอ เอช บวกกับ H บวก อันนี้คือปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นเวลาที่ เวลาที่เราอะเอามันลงไปในน้ำ ถูกปะคะ เพราะฉะนั้นพอเราเติม เอ็ม เอ็กซ์ M อันนี้มันคือ M บวกกับ X ลบ ถูกปะ เติม เอ็ม เอ็กซ์ ก็เหมือนไปเติม M บวก พอไปเติม M บวกจะเกิดอะไรขึ้น พอเติม M บวกปุ๊บ มันก็เป็นการรบกวนสมดุล สมดุลก็ต้องเลื่อนไปทางนี้ จริงปะ เพื่อที่จะให้ตัวนี้มันลดลงเท่าเดิม ก็เลยกลายเป็นว่าฝั่งนี้จะเป็นตัวสารตั้งต้น ฝั่งนี้เป็นผลิตภัณฑ์ เพราะฉะนั้นสารตั้งต้นต้องลด ผลิตภัณฑ์ต้องเพิ่ม ผลิตภัณฑ์เพิ่มหมายความว่าความเข้มข้นของโปรตอนตรงนี้จะเพิ่มขึ้น เมื่อโปรตอนเพิ่มขึ้นก็คือเป็นกรดสูงขึ้น เป็นกรดสูงขึ้น pH ก็คือลดลง เพราะว่ายิ่ง pH น้อยก็ยิ่งเป็นกรดมาก โอเคปะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือเป็นสาเหตุที่ว่าทำไม pH ของสาหร่ายมันเลยลดลง แต่ว่าการที่ pH มันลดลงปุ๊บเนี่ย การที่ H บวกเพิ่มขึ้นน่ะ แปลได้อีกนัยหนึ่งก็คือ มันมีความหมายก็คือ โอ เอช เนี่ยมันลดลง โอเคปะ มันสมมูลกันอะแปลได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นจากข้อนี้ที่เขาบอกว่าเติม โอ เอช ที่เป็นเบสอ่อนลงไปทำให้ pH ของสารละลายลดลงด้วยเหตุผลข้อใด ข้อหนึ่ง ปฏิกิริยาไฮโดรไลซิส ไฮโดรไลซิสใช่ไหมเนี่ยทำกับน้ำเรียกว่าไฮโดรไลซิส เขาเขาบอกว่าข้อหนึ่ง ปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสเนี่ย ทำให้ ปฏิกิริยาไฮโดรไลซิส ทำให้ โอ เอช เพิ่มขึ้น ผิด เพราะมันต้องลด ใช่ปะที่เราคิดมา โอ เอช ลด แล้วเขาก็บอกว่าปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสทำให้ โอ เอช ลดลง ข้อนี้แหละถูกแล้ว นะ แต่เรามาลองดูข้อนี้ ไอออนของ M ในสารละลายลดลง แล้วเกี่ยวอะไรไม่เกี่ยวเนอะ เอ็ม โอ เอช แตกตัวได้มากขึ้นก็ไม่เกี่ยว เพราะว่าที่เกี่ยวเพราะว่า โอ เอช มันลดลง ก็คือข้อนี้ถูกต้อง เพราะฉะนั้นจากข้อนี้ถ้าน้องๆจะจดข้อนี้น้องๆจะต้องรู้ว่า จะจดข้อนี้นะ จะต้องรู้ว่าถ้า เอ็ม โอ เอช เป็นเบสอ่อน M บวกเนี่ยมันสามารถไปเกิดปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสได้ เกิดเป็น เอ็ม โอ เอช กับ H บวก แล้วคราวนี้ไอ้เจ้าตัว H บวกเนี่ยแหละค่ะที่มัน ที่มันเพิ่มขึ้น เพราะว่าพอเราเติมอันนี้ใช่ปะพอเติม เอ็ม เอ็กซ์ ปุ๊บ มันก็จะ สมดุลเคลื่อนไปทางนี้ เคลื่อนไปข้างหน้า ทำให้อันนี้ลด อันนี้เพิ่ม พออันนี้เพิ่ม เป็นกรดเพิ่ม เป็นกรดเพิ่ม pH ลด ก็เลยทำให้ pH มันลดลง ในทำนองเดียวกัน เราสามารถพูดได้ว่าการที่ H บวกเพิ่มขึ้นเนี่ยมันทำให้ โอ เอช ลดลง ก็ได้ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็เลยตอบข้อสองนะคะ โอเคนะคะ